สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอเครื่องดูดควันตะกั่วบัดกรีครับ เครื่องดูดควันตะกั่วบัดกรีชิ้นนี้ทำงานโดยใช้เมนบอร์ด Arduino ในการประมวลผล โดยรับค่าตรงจากเซ็นเซอร์ เอ็ม คิว สอง ซึ่งเมื่อเซ็นเซอร์ตรวจพบควันจะส่งค่าไปที่รีเลย์สลับขั้ววงจรให้พัดลมทำงานนะครับ โดยพัดลมจะดูดควันและ เป่าลมผ่านแผ่นกรอง Activated Carbon ครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอการทำงานนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ควันธูปในการจำลองการทำงานนะครับ ก็เมื่อเซ็นเซอร์มันไม่ได้รับควันมันก็จะหยุดทำงานนะครับ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ